ถวายมังคลาเทศค่ะพ่อ
แหมเล่นแต่เช้าเชียวอ้าวแล้วเจ้าล่ะ
ถวายบังพระคมพระยาค่ะพ่อ
แม่ลูกสาวฝาแฝดคนขี้เล่น
ค่ะเหมือนกันยังก็แก่
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
คนสีฟ้ามูจียอน
มูจียอน
คนสีแดงแมงจีนูน
เดี๋ยว กูป่วยมึงให้เดินมา มึงขี่ม้า
เจ้าชายทรงบังคับไม่ได้หรอกไอ้ม้านี่มันพยศมากเลย
เหรอ
ใช่
เร็วข้างหน้ามีด่าน
ฮะ
ทิ้งม้าเลย
ใช่
เอ้าเมืองนี้ไม่มีประตูเลย
ไม่มี
ถวายบางนาพระเจ้าค่ะ
โอ้โห มึงไปมอเตอร์โชว์
มีธุระอะไร
อย่าตรัสเช่นนั้นอย่าตรัสเช่นนั้น
โอ้แค่ไอนะเนี่ย
ต้องการมาชมบารมีของ พระราชาเมืองนี้พร้อมกับจะมายนโฉมพระราชธิดา ของพระราชาเมืองนี้
อย่าบอกว่าเป็นพระราชาราศีไม่มี
อย่าพูดเล่นพูดหัวเขาสิ
ชอบ
พระธิดามาแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่วังของเสด็จพ่อเสด็จพ่อเป็นพ่อไม้พ่อเสด็จแม่ท่านได้สิ้นชีพไปแล้วข้าคือลูกสาวคนคนเล็ก เมืองเมืองนี้มีทั้งหมดสี่ประตูออกด้านหน้าด้านข้างด้านด้านหลังได้หมดเลยหลังคาเป็นสีทองเข้าห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลูกสาวมึงหรือหรือมัคคุเทศก์ มึงจะพาไปเที่ยวเมืองเหรอเนี่ยนี่ลูกสาว ถ้าทางองค์นี้เจ้ายุยืนนะ
ทำไมอ่ะ
พึ่งหลวงเกาะหัวนี่
พึ่งว่าอะไรผมมัน
เหรอ
เอ๊ะแล้วนี่คนเล็กหรือคนโตเนี่ย
คนเล็กพะยะ
คนเล็กค่ะ
คนเล็กยังขนาดนี้
เออ
ไม่รอคนโตแล้วไปเถอะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
เออ
ดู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 
พี่สาวพี่สาว
เชิญพะยะค่ะ
พี่สาว
หม่อมฉันอะเอาคนโตพระองค์เอาคนเตี้ยกัน
เอางี้แล้วกัน แกรีบยึดเมืองมาเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันจะพาองค์หญิงทั้งสองเนี่ยหนีไปก่อนล่วงหน้าไปก่อน แกจัดการมาให้ได้แล้วตามฉันไป
เฮ้ย
คือ คือให้หม่อมฉันเนี่ย
ฆ่ามัน
ต่อสู้พวกมัน
ต่อสู้ไปก่อน
เจ้าชายอะพาผู้หญิงหนี
พาหนีไปก่อนไง
ถ้ากูตายกูก็ตายเลย แต่นี่สบายแล้ว
ก็อย่าให้ตายสิสู้อย่าให้ตายดิ
ก็ช่วยกันสิ ช่วยกัน